กลมโล่น้ำ็บริเพียงหน้าแข้งโอ้ยมาสบายฮึมงามบ่อลวงงามบ่โอ้มาพี่จะเป็นถ้ำกวงเลยอันนี้เนาะลูกเนาะเมาพี่ ถ้ก็ม่เียน่ตัวนี้จะเป็นหินมพราาวมันจะเป็น2ต่อกันหินะฝาหินมะพานติกคือที่มาฮอดพีป่ะหินมะพร้าวยาวไปเลยยาวไปเลยคลิปนี้ Oh. สวยงามสวยอ้ำว่างหินย้อยลงนี่นะไอ้กะบุรีเอาจกมาคุดบ้างวะอันนี้จะเป็นป้ายถึงนครนี่ โมแม่ทางลุ่มมันเป็นหัวดำๆมัเขาายโลแพลงๆโนเออคืออยู่ได้นี่ <c oughs> หัวมันที่จำได้ขันเงามันจำนี่เนาะนี่หัวและพญานาคขี้แลัวและขั้นาคีและเบิ่งหนังนั้นหลายเด้วพวกเพ <c oughs> ื่อนดีโอ้มีแต่หอนพญานาคทั้งนั้นเลยนี่ ไปไปไก่บึงหัวไก่วะงามมาลูกไก่มางามบองามบอมัวง่ามมาโอ้ยลูบหูวได้จังไดนี่นะโอ้ยยิ้มดูเอ้ยิ้มเด็ดเดืองามหลายงามหลายยืนแทบไม่ได้หูกะเขาซ้ำเขา เสาค้ำถ้ำปซุดซํานี่ล้วปอนี่โอ้ไหลเสาอยู่เนาะคำนะ้ำเนาะนี่เสาเป็นเสาหมดหลยคำ้ำดิ่เสาดิอันนั้นก็เสาวไง ô oh, sầu khám lại rồi đấy nhỉ đi sầu nương nọ đi sầu nâng khám nhỉ nâng cái sầu đấy sao bọn đang kinh mà lại nơi lời đó สวยๆๆจบคลิปทำทำนี่แหละทำคว้างมาฮอตสุดเลยงามลายงามลายสะดวกสบายทางสะดวกสบายมาได้เด้อทางดําฮอตเลยนะี่